สวัสดีครับผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุน Crypto นะครับ วันนี้ก็มาในหัวข้อวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันก็เป็นวันศุกร์ที่ 7 มิถุนายนนะครับ ราคาของทองคำก็ปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องก่อนที่จะเทลงเมื่อช่วงเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูว่า ใครที่มีออเดอร์ sell ก็ยินดีด้วยส่วนใครที่ยังไม่มีก็เดี๋ยวเรามาดูว่า หาจังหวะเทรดตรงไหนได้ต่อหาจังหวะสวนเล่นรอบเด้งได้ตรงไหนนะครับก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจ กดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วย นะครับในส่วนของ ใครที่สนใจอยากจะเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมในกลุ่มนะครับก็ เลื่อนมาที่ด้านล่างตรงนี้นะครับกดคำว่าเพิ่มเติมนะ จะมีในส่วนของเนื้อหาเพิ่มขึ้นมาด้านล่างนะเลื่อนลงมา จะมีในส่วนของตัว กลุ่มพูดคุยแผนตรงนี้ สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะจะเป็นกลุ่มไว้อัปเดตมุมมองการเทรดของ Crypto แล้วก็ทองคำนะครับใครที่สนใจ อยากจะมีเพื่อนเทรดอัปเดตมุมมองการเทรดเนี่ยก็เข้ามาพูดคุยกันได้ลองสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมกับทางแอดมินดูไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับในส่วนของใครที่อยากจะเริ่มต้นลองเทรด ทองคำด้วยตัวเองนะครับหรือหุ้นอเมริกานะครับหรือว่า ดัชนีหุ้นยุโรปอย่างเงี้ยก็สามารถคลิกลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ได้ซึ่งอันนี้จะเป็นลิงก์เปิดบัญชีของทางโบรกเน็ตซึ่งเป็นโบรกที่ผมใช้อยู่ข้อดีคือฝากถอนค่อนข้างไวนะครับ 5-10 นาทีเงินเข้าพอร์ตแล้ว หรืออย่างช้าไม่น่าจะเกิน1ชั่วโมงนะครับก็เป็นโบรกที่ค่อนข้างมีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งนะครับใช้มานานแล้ว แล้วก็ในเรื่องของ fee ค่าธรรมเนียมเรื่องของ ค่า swap นะครับก็คือถือครองข้ามวันได้ถือ run trend Bitcoin ถือ run trend ทองคำได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าพอร์ตติดก็สามารถถือแก้พอร์ตได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายตรงนี้เพิ่มเติมในการถือครอง แล้วก็ในเรื่องของตัว stop out นะครับ เป็นระบบที่ช่วยป้องกันสำหรับใครที่เทรด ไม้หนักๆหรือช่วงข่าวที่มีการกระชากแรงๆถ้าราคามันมีการดีดกลับ นะพอร์ตมันสามารถติดลบได้แป๊บหนึ่งตัวนี้ก็มาช่วยได้เยอะด้วยนะครับใครที่เจอ slippage ในช่วงข่าว นะครับ ทีนี้กลับมาที่กราฟของทองคำ ตอนนี้ราคาย่อตัวลงมาค่อนข้างแรงนะก็เมื่อวานไม่ได้มาอัปเดตตอนนี้ก็คือกรอบเนี่ยลงมาในโซนแนวรับเลยนะเดี๋ยวเราดูว่า จะซื้อตรงนี้ได้ไหมหรือว่าอาจจะเป็นการเด้งพุ่งลงต่อ นะครับภาพของทองคำตอนนี้ กลับไปที่ภาพของ Time Frame Month นะครับ เรายังตามโครงสร้างของราคา ขา A นะครับ ขา A ก็คือตรงนี้คือ A B C X A นะครับซึ่งใน A ย่อยของชุดสีชมพูเนี่ยก็มีขึ้นย่อยก็คือ ขึ้น1ขึ้น2ขึ้น3นะครับซึ่งตอนนี้ ถึง target ของ 3x แบบ ปิ่มๆแล้วแหละซึ่ง ถ้าดูโครงสร้างณหน้างานราคาเนี่ย น้ำหนักมันอาจจะตกไปแค่ เคสสีชมพูเคสสีฟ้าอาจจะเป็นแค่ A ย่อ B แล้วไป C นะครับ B แล้วไป C มากกว่า นะครับที่อาจจะเป็น impulse เพราะความแรงของเขายังไม่ค่อยสมศักดิ์ศรีเท่าไหร่ถ้าชุดนี้หรือเดือนนี้ เริ่มมีการแยก segment หรือพักตัวเนี่ย ก็ต้องลุ้นนะครับก็คืออาจจะให้โครงสร้างราคาพักได้นะก็คือไซส์ประมาณนี้หรือไซส์ประมาณนี้ไม่ได้ใหญ่มาก ยังเป็นคลื่นย่อยของคลื่น3ได้อยู่เพราะฉะนั้นผมก็ยังมองว่าคลื่น 3x ของเคสสีฟ้า ยังพอตามได้อยู่นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือไปในทิศทางขึ้นเหมือนกันนะครับ 3x ย่อก็พัก4เพื่อไป5ส่วนเคส non ก็พัก x เพื่อไปต่ออีกชุดหนึ่งนะครับจนกว่าจะมีการทำลายโครงสร้างราคาที่มีความน่าเชื่อถือลดลง ทีนี้ เรา drop มาดูโครงสร้างของชุดนี้จุดเริ่มต้นอยู่ที่1984นะฮะ drop ดู time frame week ครับ พอ drop มาดู time frame week นะครับก็จะเห็นราคาเนี่ยเริ่มมีส่งสัญญาณการพักตัวแล้วผมก็เลยมองว่า ถ้าตรงนี้คือภาพของคลื่น1ใหญ่ใช่ไหมคลื่น2ใหญ่ นะครับตรงนี้คือ 3x ตรงเนี้ยในภาพเมื่อสักครู่ที่เราซูมเข้ามาดูนะครับพอเราซูมเข้ามาดูตรงเนี้ย อาจจะเป็นคลื่นย่อยของ 3x ซึ่งอะไรครับอาจจะเป็น ขา A ย่อ B แล้วไป C แต่ถ้าเป็นคลื่นขาคลื่น C เนี่ยจะค่อนข้างสวยเลยก็คือจะเป็นคลื่น1ย่อ2แล้วไป3เพราะเกิดรูปแบบของ diagonal ได้ นะครับแต่นี้ยังไม่ได้ฟันธงอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูชุดนี้ตอนนี้ขา B ในภาพของ week ก็มีโอกาสที่จะจบนะครับมีโอกาสที่จะจบแล้วขึ้นต่อขา C ได้นี่คือไอเดียที่1นะครับก็คือ B จบกับไอเดียที่2ก็คือ B สีฟ้ายังไม่จบเตรียมที่จะลงต่อนะครับใน B สีฟ้าตอนนี้ถ้าเราแยกโครงสร้างย่อยดูด้วยสายตาเนี่ยจะมีชุดสีดำอยู่ก็คือ A rebound B ลง C ถ้าขา C ตรงนี้ confirm การจบได้ก็ทำให้ B สีฟ้าจบเพื่อขึ้น C สีฟ้าได้แต่ถ้าไม่จบก็ทำให้ B สีฟ้าไม่จบก็คือปรับตัวลงต่อได้ นะครับ ทีนี้ส่วนตัวอาจจะต้องรอดูการปิดของ week นี้อีกประมาณ12ชั่วโมงถ้าปิดแบบนี้ได้ก็ลุ้นที่จะจบได้เช่นเดียวกันนะเพราะในภาพของ week มัน confirm ว่าจะจบอาจจะทำให้ภาพของ day และ4ชั่วโมง ไปต่อได้ นะครับ แต่ให้ระมัดระวังนะถ้ามีแรงขายลงมาแล้วหลุด2314นะครับ low นี้เมื่อไหร่ก็มีโอกาสที่ ภาพของ B อาจจะไม่จบมีโอกาสพักตัวแรงได้อันนี้คือข้อควรระวังนะครับสำหรับขา buy ซึ่งในส่วนของจุดเริ่มต้นเดี๋ยวเราไปดูว่าชุดนี้จะ rebound ได้ถึงไหนนะเราไปดู time frame day พอมาดู time frame day ในส่วนของโครงสร้างราคาเนี่ยมีการแยก segment นะครับผมก็เลยมองว่าชุดนี้อาจจะขึ้นมาเป็นเทรนแบบ ถ้าตรงนี้คือ ถ้าเราตามเป็นขาที่จบใช่ไหม A B C ก็ถามว่าจบได้ไหมจบได้ หรือไม่จบก็ได้ ส่วนตัวให้น้ำหนักของเคสที่จบก่อนแล้วกันเพราะมีโอกาสที่จะจบ ก็มองว่าเดิมที่จะมองว่าตรงนี้อาจจะลงมาเป็น impulse เนี่ยมันอาจจะลงมาจบแค่เคสของ diagonal ตรงนี้ก็คืออาจจะเป็น1 2 3 4 5หรืออาจจะเป็น A B C D E ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นต่อชุดนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็เลยมองว่าตรงนี้เทรนชุดนี้ก็คือมี1 segment 2 segment 3 segment 4 segment อาจจะลุ้นขึ้น segment ที่5เดี๋ยวลองไปเช็คดูว่าตรงนี้ ในโครงสร้างของราคาตัวนี้เป็นโครงสร้างของฝั่งเทรนหรือฝั่ง sideway ถ้าเป็นฝั่ง sideway โทษครับถ้าเราตามเป็นฝั่งของการขึ้นของ ขา B ที่จบคือขึ้นขา C เนี่ยตรงนี้จะอยู่ฝั่งเทรนเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นขึ้น1ขึ้น2ขึ้น3ขึ้น4เพื่อไปต่อขึ้น5ได้ เรามาเช็คดูว่ามันมีขึ้นขยายไหม เราดับไปดู time frame 4 ชั่วโมงครับ พอเรามาดู time frame 4 ชั่วโมงลองวัดชุดของโครงสร้างราคาชุดนี้ retest ค่อนข้างลึกนะ ราคาก็ถึงเป้าขึ้นขยายนะของ 3x ได้ นะครับประมาณ 200% ถือว่าค่อนข้างสวยเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นการย่อของขึ้น4ได้แต่ตอนนี้ที่สังเกตเห็นอะไรไหมครับ4 overlap หัว1แปลว่าเทรนฝั่งขาขึ้นยังค่อนข้างอ่อนแรง ถ้าชุดนี้เป็นโครงสร้างชุดเดียวกันของฝั่งขาลงระวังเป็นเคสของ terminal ที่ completely และหลุดนะครับอันนี้คือไอเดียที่1ข้อควรระวังนะ ส่วนไอเดียที่2ถ้ามันไม่ใช่ diagonal มันก็เป็นการย่อของ4นะครับ1 2 3 4เราจะลุ้นขึ้น5เนี่ย1 2 3 4ลุ้นขึ้น5เพื่อจบโครงสร้างแรกของขา 4ซึ่งอาจจะเป็นขึ้น1ใหญ่แต่เดี๋ยวเตรียมย่อ2ใหญ่เพื่อไป3 4 5ของการขึ้นของขา 4ที่ confirm ว่าชุดนี้ B จบแล้ว นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวมาตามชุดที่ย่อชุดนี้ต่อ จุดเริ่มต้นของชุดคลื่น segment ที่4ตรงนี้ก็คือ2387ที่ขึ้นไปทดสอบเมื่อเช้านี้ก่อนที่จะมีแรงขายลงมาค่อนข้างแรง นะครับ ทีนี้ เราดับไปดู time frame อะไรฮะ4ชั่วโมงแล้วดู1ชั่วโมง ตอนนี้ราคามีการย่อลงมา ค่อนข้างแรงนะมีโอกาสที่1ชั่วโมงอาจจะลุ้น oversold ตรงชุดนี้นะครับแล้วก็ ผมมองว่ายังไงก็เดี๋ยวอาจจะมีรอบเด้งนะแต่ว่าตอนนี้มองได้2อย่างก็คือถ้าชุดนี้ เป็นโครงสร้างของโครงสร้าง sideway อยู่ก็คืออาจจะเป็นการเด้งเพื่อลองต่ออาจจะ sideway แบบนี้หรืออาจจะลงมาแบบนี้ก็ได้เพราะนั้นอาจจะได้เล่นรอบเด้งสั้นๆแต่ถ้าเกิดว่าไอตอนที่มาตอนฟอร์มตัวชุดนี้แล้วยืนได้เนี่ยก็มีลุ้นที่ segment ที่4จบเพื่อลุ้นขึ้น segment ที่5ได้ นะครับประมาณนี้ภาพระยะกลางก็เลยมองว่าขาขึ้นยังพอลุ้นได้ภาพระยะสั้นอาจจะมีการย่อหรือพักตัวลงต่อ นะครับ ทีนี้ในโครงสร้างของราคาชุดนี้ เพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าแนวที่เราหาจังหวะในการเปิด sell หรือ short นะครับถ้าราคา rebound มาก็ มองเบื้องต้นนะครับก็คือโซนแรกก็คือถ้าจบตรงนี้นะ ก็คือ2369 2373เป็นโซนแนวต้านเดิมนะครับเป็นโซนแนวต้านเดิมก็อาจจะใช้ตรงเนี้ย เป็นจุดในการหาจังหวะ sell หรือ short เพื่อเล่นรอบย่อ ทีนี้เราไปดูแผนของฝั่ง buy บ้าง นะครับแต่ย้ำว่ามันเป็นการสวนเทรนในระยะสั้นนะเพราะว่าอาจจะย่อ แล้วก็ไปต่อ ในภาพของการขึ้นก่อนที่จบแบบนี้หรืออาจจะ sideway เป็น triangle ก็คือ A B C D E แบบนี้ แล้วก็ไปต่อเพราะฉะนั้นผมเนี่ยตัวนี้คาดหวังในการย่อได้ ในระดับหนึ่งนะครับยกเว้นว่าโครงสร้างของราคา นะครับถ้าเกิดฟอร์มตัว ชุดที่ใหญ่มากกว่าก้อนนี้ก็มีโอกาสที่อาจจะแยกเป็นคนละชุดเพื่อที่จะลงต่อแปลว่าภาพใหญ่อาจจะจบของเคสของภาพ B ที่ยังไม่จบนะครับกลับไปที่ภาพใหญ่อีกทีหนึ่งทว่าในภาพตามออกได้อยู่นะ ทีนี้เรา drop ไปดู time frame ถ้าดู30นาทีเหมือนชุดนี้ทิ้งของมันรูปแบบของ zigzag เลย A B C เนี่ย ก็มีลุ้นอาจจะลุ้น rebound สั้นๆได้นะครับถ้ามีชุดกลับตัว นั้นกรอบในการเทรดของ1ชั่วโมงผมก็เลยมองว่า ในภาพเบื้องต้นนะ ถ้าราคายืนตรงชุดนี้ได้นะครับ และมีการ rebound ผมอาจจะรอ ถ้าแบบนี้มันจะกลับตัวยากหน่อยก็อาจจะรอแท่งถัดไปนะเป็นแท่งแดงอาจจะลงมาเขี่ยๆตรงนี้แล้วลุ้นแท่งถัดไปกลับตัวแบบนี้ หาจังหวะในการเข้าได้ เนี่ยแท่งถัดไปก็อาจจะเบรกขึ้นมาแบบนี้ถือวันแท่งกลับตัวก็คือเบรกเนี้ย follow ได้หรือ อาจจะเป็นการแบบ ย่อมาแบบนี้ก็ได้ปึ๊บ แล้วก็ถ้าเกิดแบบนี้นะสมมติแท่งถัดมาอย่างเงี้ยก็เข้าได้เช่นเดียวกันเพราะนั้นอาจจะรอหน่อยเพราะแท่งเนี้ยแท่งกลับตัวมันค่อนข้างไกลนะมันต้องมาเบรกตรงเนี้ยซึ่งมันค่อนข้างยาก นะครับก็อันนี้แล้วแต่ก็คือส่วนตัวมองว่าแนวรับของทองคำนะครับ2351มีโอกาสที่อาจจะเด้งหรือกลับตัวได้นะครับอย่างน้อยก็คือเด้งขา B หรือถ้าโชคดีก็คือลุ้นขึ้นขา5 2359แต่ถ้า worst case นะครับมันเด้งขึ้นมาเนี่ยตามเส้นสีแดงเนี่ยอาจจะเด้ง rebound ไม่เยอะเนี่ย ก็ระวังการพักตัวของภาพเคสที่4พักลึกหรือภาพใหญ่ด้วยก็อาจจะลงมาตรงนี้ได้นะอันนี้เป็น worst case นะครับ2320ถึง2322อันนี้เป็นกรณีที่พักตัวลึกถ้ามาแนวนี้ภาพมุมมองของ4อาจจะไม่สวยนะครับอาจจะไม่สวยอาจจะมุมมองของ4คะแนนอาจจะเหลือน้อยมากนะครับถ้ามาถึงตรงนี้เพราะฉะนั้น4ที่สวยผมมองว่าเอาแค่นี้กำลังดีหรือ overlap มาได้นิดหน่อย นะครับก็รอดูแท่งกลับตัวแล้วกันตอนนี้1ชั่วโมงลงมาค่อนข้างแรงอาจจะรอ อีกนิดหนึ่งนะครับ ส่วนโซนแนวต้านเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่ากรอบก็คือถ้าเกิดดีดขึ้นมาตรงนี้ 2369 2373หาจังหวะในการ sell หรือ short รอบย่อสั้นๆได้แต่ถ้าเกิดว่า ใครที่ buy มาครับเป้าในการลุ้นทำกำไรก็คือ high เดิม นะครับหรือ โซนสีแดงด้านบนก็คือ2393นะครับแล้วก็2404เป็นโซนแนวต้านเดิม นะครับ ที่เป็นเคยเป็นแนวรับแล้วก็ หวัง target น่าจะประมาณนี้แหละของขา5แต่ถ้าไปถึง2418 2432นี่อาจจะเป็นเคสของ non และประมาณนี้แผนของทองคำน่าจะพอ เป็นมุมมองไอเดียในการเทรดให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้อยู่ก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจ กดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดในวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก